อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกหนึ่งวันเท่านั้นจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ด่านแรกคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบน อากาศหนาวเย็นจะเกิดขึ้นกี่วัน และจับตาฝนรอบนี้ และหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณใกล้กับปลายแหลมญวน จะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกบริเวณใดได้บ้าง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังปานกลาง ช่วงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่บึงกาฬนครพนมสกลนครหนองคายอุดรธานี ค่ำคืนวันนี้ประมาณ ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปของวันที่ เจ็ด ไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ แปด จะมีอากาศหนาวเย็น และมีลมพัดแรง ลมระดับฐานเมฆสัมผัสกับตัวมนุษย์ได้จะเป็นลมพัดแรง อาจทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบได้บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ตอนบนในวันที่ แปด จะเริ่มมีลมพัดแรงต่อเนื่องจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนปริมาณฝนนั้น ฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในวันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ มีฝนได้เพียงบางๆเบาๆ หรือแทบจะไม่ตกกันเลยค่ะ ความชื้นยังน้อยในช่วงนี้ เพราะมีมวลอากาศเย็น เป็นอากาศแห้ง อากาศหนักจมตัว โอกาสที่จะมีความชื้นลอยตัวเป็นกลุ่มเมฆฝนนั้นค่อนข้างยาก ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ส่วนวันที่ สิบสอง จะเริ่มมีความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยเนื่องจากมวลอากาศเย็นได้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง และมีความกดอากาศต่ำจากความร้อน จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยเป็นร้อนชื้นไอซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบ ไปจนถึงประมาณ หนึ่งพันแปด จะเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยจนถึงภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออก ลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูร้อน เริ่มพัดพานำความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้ อ่าวไทย เข้าปกคลุมที่บริเวณชายฝั่งของภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือกันด้วยค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนจะเริ่มมีสัญญาณตกตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาควันนี้ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมในวันนี้ช่วงเช้าๆจะมีอากาศเย็น ตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง จะแผ่ลงมาปกคลุมโดยช่วงที่พีคที่สุด และอากาศหนาวเย็นมากที่สุดคือ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นจะเริ่มมีมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง แต่ช่วงเช้าๆยังมีอากาศเย็นได้ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์ เนื่องจากมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งทะเลจีนใต้ด้วย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก อุณหภูมิจะลดลงตั้งแต่วันที่ แปด ช่วงเช้าๆ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ รวมทั้งทะเลอันดามันนั้น จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรในช่วงวันที่ แปด ถึง สิบ กุมภาพันธ์ และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเลยค่ะ ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน คลื่นลมค่อนข้างปกติค่ะ อาจมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง อาจมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคเหนือเช้าวันนี้อากาศจะเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกในช่วงเช้า เช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บนยอดดอยยังเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วกำลังอ่อน ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อไหร่ อุณหภูมิสูงสุดจะเริ่มตั้งแต่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก สำหรับภาคเหนือค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นมีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ในวันนี้ช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนบนยอดภู อากาศเย็นจนถึงหนาว โดยอุณหภูมิช่วงเช้าๆบนยอดภูอยู่ที่ สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ยังหนาวเย็น ลมตะวันออก พัดนำความชื้นมาสะสมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศจะเย็นเกิดหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย เช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวชี้วัดคือภาคกลางค่ะ อุณหภูมิเกินกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส เริ่มมีอุณหภูมิอบอุ่นขึ้น และทิศทางของลมได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ในวันนี้ค่ะ ภาคตะวันออกอากาศเย็นเกิดหมอกในช่วงเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงเพียง หนึ่ง เมตรเท่านั้นค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ช่วงเช้าอากาศเย็นเกิดหมอกในช่วงเช้า โดยมีฝนกันได้เล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากจะตกตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันนี้ ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลบริเวณอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไปอ่าวไทยตอนล่าง มีลมตะวันออก พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันช่วงเช้าวันนี้ยังมีอากาศเย็น มีฝนได้เล็กน้อยไม่สามารถวัดเป็นค่าร้อยละได้เลยค่ะ ทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ช่วงนี้ยังมีฝนน้อยมากๆ อุณหภูมิต่ำสุดสำหรับภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดช่วงกลางวันอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร สำหรับภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันช่วงนี้เป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวค่ะ คลื่นลมสงบและลมค่อนข้างนิ่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเกิดหมอกได้ในช่วงเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย เช้าวันนี้ที่กรุงเทพอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทิศทางของลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาสะสมบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนชื้นและมีลมพัดอ่อนๆ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันในช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมยังพัดอ่อนอยู่ค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ลมจะพัดแรงจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันและการลอยตัวของฝุ่นละอองหมอกควันจะดียิ่งขึ้นขอให้พี่น้องทุกท่านบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้ฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมาก และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในวันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เพราะลมพัดค่อนข้างอ่อน การลอยตัวของฝุ่นละอองหมอกควันจึงเป็นไปได้ช้ามากๆค่ะ ส่วนปริมาณฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันที่ แปดถึงสิบ กุมภาพันธ์สำหรับภาคใต้ ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันยังมีฝนอยู่ที่เกณฑ์ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นค่ะ รอฝนรอบใหม่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อาจจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางอาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่เกือบทั่วไทยค่ะ อัปเดตฝุ่นละอองหมอกควันค่ะ วันนี้ฝุ่นละอองหมอกควันพื้นที่ใดเป็นสีส้ม สีแดง บริเวณภาคเหนือภาคกลางเริ่มมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันค่อนข้างมากเนื่องจากลมมีทิศทางค่อนข้างแปรปรวน มีลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมฝ่ายตะวันออกพัดมาค่ะ พัดสอบบริเวณจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ ภาคกลาง อุทัยธานี ชัยนาท มาจนถึงลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สีส้ม อาจมีฝุ่นละอองหมอกควันสะสมเกินกว่า ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ฝุ่นละอองหมอกควันนี้มีทั้งการเผาไหม้ตอซังข้าว พืชไร่ พืชสวน ควันรถ เมื่อมีการสะสมอยู่ในภาคพื้นดิน ลมไม่สามารถนำพาฝุ่นละอองหมอกควันขึ้นที่สูงได้ จะอบอวนอยู่ในภาคพื้นดินทำให้พี่น้องทุกท่านแสบตา หายใจไม่สะดวก ผู้สูงอายุเด็กเล็กดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเฉพาะในช่วงกลางวันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด ตั้งแต่ช่วงเช้า ห้านาฬิกาไปจนถึงช่วงเย็นจนถึงค่ำ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมาก เพราะลมยังพัดค่อนข้างอ่อน โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อย ภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันได้รับผลไปด้วยค่ะ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลง เพราะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาให้ฝุ่นละอองหมอกควันลอยขึ้นสู่ที่สูงได้ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกยังมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากค่ะ ภาคใต้ตอนบนก็เช่นกันค่ะ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ ฝุ่นละอองหมอกควันจะเริ่มลดลงในวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมลมพัดอ่อน การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะกลับมาอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันในช่วงวันที่ เจ็ด ไปจนถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์นั้นยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำค่ะ เข้าสู่วันที่ เก้า เริ่มมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงพื้นที่ใดเป็นสีม่วง สีแดง บริเวณดังกล่าวคลื่นลมจะสูงมาก โดยเฉพาะบริเวณประเทศเวียดนามมาจนถึงปลายแหลมยวน ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นจะเริ่มสูงตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นลมประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองเท่านั้นที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ เพราะคลื่นลมค่อนข้างสูง บางพื้นที่อาจสูงเกินกว่า สาม เมตรได้ โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างค่ะ เช้าวันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนยังเป็นมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบน อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบายค่ะ ตั้งแต่ สิบห้า ไปจนถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยังอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็น เพราะ สิบห้าถึงยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส เป็นอากาศเย็นทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางอุณหภูมิเกินกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสเลยค่ะ เช้าวันนี้ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ อุณหภูมิจะสูงตั้งแต่ช่วงเช้า ประมาณ ยี่สิบสาม ไปจนถึงประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าเช้า อากาศเย็นจะอยู่ที่ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองคาย ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออก อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในเช้าวันนี้ และภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส เนื่องจากภาคใต้มีทะเลล้อมรอบค่ะ จึงทำให้อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบายค่ะ จากลมที่พัดเข้าปกคลุมด้วย ติดตามแบบจำลองมวลอากาศเย็น หรือความกดอากาศสูง เส้นไอโซบาร์ที่จะพาดผ่านประเทศไทยในเช้าวันนี้ จะมีไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก พาดผ่านที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะเป็นมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมในวันนี้ เข้าสู่ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน เส้นสีชมพูคือเส้นไอโซบาร์ที่มีอากาศหนาวจัด หนึ่งพันยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ พาดผ่านอยู่ที่เวียดนาม ส่วนสปป.ลาว หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ พาดผ่าน และประเทศไทยในช่วงดึกจะมีไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด พาดผ่านบริเวณประเทศไทย โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช้าจะมีอากาศหนาวเย็น จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงเป็นวันแรก คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ช่วงเช้าเช้า ส่วนวันนี้อากาศเย็นสบายๆค่ะ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ช่วงเช้ายังมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมต่อเนื่อง ทำให้บริเวณประเทศไทยอากาศหนาวเย็นใน สอง วันนี้ แปด และ เก้า กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นในวันที่ สิบ ช่วงเช้าเช้ายังสัมผัสอากาศเย็นจนถึงหนาว เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงตามลำดับ จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมที่ประเทศจีนแล้วค่ะ ประเทศไทยจะเป็นความกดอากาศต่ำจากความร้อนไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบ พาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือเลยค่ะ ช่วงเช้าเช้าอาจมีอากาศเย็นได้ เนื่องจากมวลอากาศเย็นอาจแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงดึกๆจนถึงช่วงเช้า ช่วงกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้นทุกๆวัน จนเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ติดตามลมระดับสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไปประมาณ ห้าพันห้าร้อย เมตรค่ะ ลมยังพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน บริเวณดังกล่าวช่วงเช้าๆ สัมผัสอากาศเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยได้ เป็นอากาศเย็นแต่ลมพัดอ่อนคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้จะเคลื่อนลงมาปกคลุมในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์บริเวณภาคเหนือตอนบน เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน แพร่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมพัดตามเข็มนาฬิกาแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วย หนาวจากเทือกเขาหิมาลัยกระจายมาจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน วันที่ แปด มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมที่ภาคใต้และมีลมระดับ ห้าพันห้าร้อย เมตรจากภาคพื้นดินขึ้นไปพัดเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยเป็นลมฝ่ายตะวันออกทำให้นำความชื้นเข้ามาสะสมอยู่ในบริเวณอ่าวไทยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้ยังคงเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่องโดยบางวันอาจลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นวันที่ สิบห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ช่วงนี้จะพัดพานำความชื้นจากอ่าวเบงกอลตอนบนลงมาปกคลุมที่ประเทศไทยด้วยเพราะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหากเคลื่อนผ่านน้ำเคลื่อนผ่านทะเลจะนำพาความชื้นมาสะสมอยู่ด้วยทั้งหนาวทั้งความชื้นอาจมีแนวปะทะอากาศเกิดฝนขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จาก สอง ปัจจัยแรงเสริมคือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกและลมระดับฐานเมฆที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาลหรือสูงจากภาคพื้นดินประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ลมฝ่ายตะวันออกพัดสอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหรือลมตะวันตกเฉียงเหนือทำให้เกิดฝนตกได้ฝนกระจายตัวไปจนถึงบริเวณภาคเหนือได้แต่เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางในระยะนี้ค่ะติดตามฝนเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลช่วงประมาณวันที่ เจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นั้นฝนจะน้อยค่ะทั่วไทยเลยค่ะรวมทั้งภาคใต้ด้วยส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนั้นจะนำพาความชื้นเข้ามาสะสมอยู่ในบริเวณอ่าวไทยหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะทำให้บริเวณประเทศเวียดนามกัมพูชาสปป.ลาวมีฝนกันเล็กน้อยวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์สปป.ลาวภาคใต้กัมพูชาเวียดนามตอนใต้ส่วนภาคใต้ของไทยจะเริ่มมีลมฝ่ายตะวันออกพัดสะสมความชื้นปกคลุมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสฝนจะเริ่มตกประมาณวันที่ สิบสาม ช่วงบ่ายจนถึงค่ำเป็นฝนเล็กน้อยเข้าสู่วันที่ สิบสี่ ฝนจะกระจายตัวตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสวันที่ สิบสี่ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางส่วนภาคตะวันออกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดเริ่มมีฝนกันเล็กน้อยจากลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ ภาคกลาง เริ่มมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล พระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบสี่ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ จะมีฝนกันบางๆเบาๆเท่านั้นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีฝนบางเบาที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ยังเป็นฝนบางเบา ฝนละอองเท่านั้นค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เริ่มมีความชื้นสะสมมากยิ่งขึ้น เป็นวันที่สองที่จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนจะเพิ่มขึ้นขยายพื้นที่มากขึ้นที่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ยโสธร นครราชสีมา ภาคกลาง จะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก ตั้งแต่ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด วันที่ สิบสี่ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ภาคใต้ ตั้งแต่หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา จะมีฝนในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์ปริมาณฝนจะตกตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โดยจะกระจายตัวไปจนถึงตอนบนของประเทศไทย ความกดอากาศต่ำจากความร้อนอาจเคลื่อนตัวมาปกคลุมประเทศไทย อากาศจะร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันก่อนที่จะมีฝนเกิดขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล ฝนอาจตกเล็กน้อยจนถึงปานกลาง เข้าสู่เดือนมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคม หากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมในบางช่วง เมื่ออากาศร้อนจัดปะทะกับมวลอากาศเย็น จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นในช่วงมีนาคมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ